กันนะ
สวัสดีครับ กลับมาแล้วครับกับMinecraft
อ่ะ
Serve Thai-pixmon นะฮะ
วันนี้เราจะมา
วันนี้เราจะมาบอกว่าแอดมินฟิวขาดนะฮะ
โอ้โห วันนี้รู้สึกว่าแอดมินเขาจะแบบฉุนมากเลยครับ
แอดมินฟิวขาดอะ
ก็คือแบบเมื่อกี้แบบแอดมินประกาศเลยบอกว่าจะแบบไม่เปิดเซิร์ฟ8 วัน
และคุณคนนี้ก็คือคุณ Data Kung Channel เฮ้ย ระวัง อันนี้คือกระสุนสันหาง
เฮ้ยมันสีดำไม่ใช่ไม่ใช่สีฟ้า โอ้ยเชี่ย แล้วเราก็จะมาสอนวิธีการนี่ด้วยครับ ฟอสซิลครับก็คือต้องล้างให้สะอาดก่อนแล้วคลิกขวา ที่นี่ แล้วก็ใส่เบาๆไป
ครับแล้ววันนี้เราก็จะมาอยู่กับในเราจะมาอยู่กันในห้องแลบนะ
เนี่ย อย่าขวางหน้าสิ
และนี่ก็คือโปเกมอนฟอสซิลนะ จะสังเกตว่าจะต้องเอาไปล้างในนี้ แล้วก็เอาเข้าเครื่องนี้นะ ส่วนนี้ก็จะมี PC ด้วย โอเค ตอนนี้โปเกมอนฟอสซิลผมก็มีอยู่
ความจริง คิดไปดูอีกทีแล้วไอตัวแบบนี้แล้ว
3ตัว
เหมือนอยากได้ไดโนเสาร์แทนวะ <laughs> เปลี่ยนใจง่าย
ไม่รู้อย่าเลือกมาเอง
อะไรนะคะปืนใหญ่น้ำอะไรมาตั้ง นอกหรือเปล่า
ปืนใหญ่น้ำก็คือของใครไม่รู้น่าจะเป็นของคุณดาต้าคุงนะ
หรือเปล่านี่
อ้าว เอ้ย ออกไป
ไปเลยไรชูฉันฟังแสงหัวเอามาไงเนี่ย
<laughs> เฮ้ย ออกไปทำไมข้างนอกอ่ะ
เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยมังกรบั๊กเหรออะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ไม่ใช่ มันตัวใหญ่ไง ไอตัวเนี้ยมันก็เลยอยู่ในอันนี้ไม่ได้ มันอยากออกมาเห็นโลกภายนอกไง ต้องเข้าใจมัน
ไม่ แล้วทำไม กำแพงมันไม่แตก
มันจะไปแตะได้ไงมันไม่ได้สมจริงขนาดนั้น
500 ไปแล้ว
สกาย คลิปที่แล้วผมลืมบอกว่าผมจะให้สกายซะหน่อย เดี๋ยวให้ไว้ใต้คลิปแล้วกัน โอเคนะ
เฮ้ยดูผมตอนนี้เกิดอาการล็อกสูงครับ
แล้วก็ชื่อผมชื่อ โอ้ ลืมใส่ชุด
บอกไปแล้วคลิปที่แล้วอ่ะ
ไม่ชื่อเราอะ
เฮ้ยรู้สึกว่า
ผมลืมให้ชื่อ
ตอนนี้ผมกำลังจะบ้าคลั่งการล็อกนะครับ
ชื่อผมชื่อ
ตอนนี้เฮ้ยคุณดูตัวผมดีว่าตอนนี้ตัว
อะไรวะ แป๊บหนึ่ง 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 แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ใจง่าย
ขอเอาตัวเบิ่มเบิ่ม E M I L E E E โอเค ชื่อนี้แหละครับ แล้วก็ส่วน คุณสมายนะ ชื่อ K I L L หรือเปล่า ใช่เปล่า สมาย
ไปแล้วถึงแล้ว
โอเค นี่ฮะ สองชื่อนี้ฮะ สกาย S K
สกายผมชื่อว่า สมายซ่า13
Y P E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  K เอ้ย Devil Kung แล้วก็ CH แล้วคุณสมายอะ
อะไรเหรอ
สกายคุณ
สกายว่าล่ะ
สกาย สกาย S M I L E
อ๋อ SMILE
S M I L
ZA 13
E Z A 13 เนี่ยสกาย
จริงๆไม่อยากออกนะเพราะแม่งขี้เกียจ
ถ้าอยากได้ก็แอดมารับ
เขาคือผมขี้เกียจแค่นั้น
แต่ว่าอย่าแอดมา ตอนดึกๆนะ นอนแล้วตอนนี้ ตอนนี้ก็เริ่มง่วงแล้วเรามาต่อกันใน Minecraft อ้าว
โอ้
แล้วฮะ
ย
กดได้เลยกดดิกดดิพอมันเต็มร้อยนะ
ครับ
มันก็จะรีกลับไปอีกครั้งเพื่อโหลดใหม่นะ เพื่อทำการที่จะให้โปเกมอน อะไรอะ เป็นโปเกมอนที่สมบูรณ์แบบนะ รอแป๊บนึง รอ ก็ตอนนี้ผมมีโปเกมอนอยู่ทั้งหมด
พอเห็นตัวนี้แล้ว ที่อยากได้ไดโนเสาร์อะ
บอกกี่รอบแล้วเนี่ย ผมอยากได้ตอนนี้ผมก็มีอยู่ประมาณ10ตัวด้วยกัน
ไม่รู้ดิ
โอเค
ก็มาที่ผม
แล้วรู้สึกเยอะๆจะมีน้องผมที่อยากจะเข้ามาด้วยแต่เขาไม่มีสกายนั่นเองนะ เขาจึงเข้ามากับผมไม่ได้
อยาก ก็อีกอย่างนะครับ ถ้าแบบบางคนถามว่าผมเอาเงินมาจากไหนแค่แป๊บเดียวเองนะ ก็คือผมไปขายทีวีร่างพลังจิตนะ
EV ครับ รอบที่ 3
อี วีครับอีวีครับ
โอเค
วีครับ ผมขายมาตอนแรกขาย4คนครับแล้วมันมีคนมาอ้อน2คนผมก็เลยใจอ่อนให้ไปเลย ก็สงสารนะครับ เพราะว่า EV ไอ้ EV ตัวนั้นอ่ะผมก็ไม่ได้จับมาหรอกไม่ได้สีมือผมหรอก มันได้มานะ ใช่เขาขอถามได้เลยนะ
อู้มีชุดใส่แล้ววะ น้องเรานี่เก่งเก่ง
ไหนวะ หลบดิหลบหลบหลบจะดู
ถือว่าใช้ได้
หลบ
เปิดดิ เปิดให้น้องเราเข้ามาหน่อย เปิดให้น้องเยาให้น้อง เข้ามา
ไปดิ
โอเค ก็คนนี้นะ
ตอนแรกมันบอก
คือน้องผมไม่ใช่น้องแท้นะ หมายถึง
ไอ้วะ
น้องที่อยู่ในเกมนะ เฮ้ย มันเข้ามาได้ไงเนี่ย
ไม่รู้
ออกไป
เฮ้ย เข้ามาได้ไงเนี่ย ออกออกออก
และนี่นะฮะ ผมอัดคลิปอยู่นะ ทุกคนคงเห็นชัดเจนนะ มีคนบุกเข้ามาในห้องของเรานะฮะ ซึ่งเป็นตัวประหลาดอะไรไม่รู้นะ
ออกแล้ว อะไรวะเนี่ย
ก็ถ้าพี่เฟรมเห็นก็ช่วยดูให้ด้วยนะฮะ
มีคนใส่ Master Ball ครับมีคนใส่ Master Ball ผมเปล่า ใช่ผมมาได้มีคนใส่ Master Ball
นี่ครับ คน นี้คือน้องผมอะชื่อว่าเกมมี่คุง ว่าไงเกมมี่ อันนี้คุณสมายสมายหาย อ๋อนี่ไงสมาย ส่วนคนนี้คุณเกมส่วนผมก็ชื่อเจมส์นะชื่อเจมส์
เขาถามใครใส่บอล
โอเค
เขาถามนะใครเป็นคนใส่โปเกบอล
มึงอะแหละใส่
โอเคหรือว่าคุณท่านใส่แล้วมันมาจากไหนแล้ว
เอ้ยคุณช่วยกรุณาออกไปด้วย
ออกไปมันใช้อะไรเข้ามาเนี่ย
ผม ถ่ายคลิปอยู่นะ
ไป ไปจะเหยียบเห็ดพ่อง
นี่นะคนนี้ A L A
ไป
B แล้วก็01นะ พี่ถ้าพี่เฟรมหรือใครในเซิร์ฟที่เห็นช่วยกรุณาบอกแอดมินด้วยนะ หรือช่วยคลิกหรือช่วยแบนอะไรก็ได้ที่แบบไม่ให้มันมายุ่งอะ ไม่รำคาญว่ะ
ให้มันปลูกไม่ได้อะครับ
ดูดิมันจ้องจะเอาฟอสซิลคนอื่นเนี่ยเห็นปะ
โชคดีนะที่ผมใส่โปเกบอลไว้อะไม่งั้นมัน
เนี่ย แล้วมันเข้ามาได้ไงก็ไม่รู้เนี่ย เฮ้ยรีบกดเลยกดรัวๆกดรัวๆกดรัว
น่าจะเป็นไอ้นี่นะเดี๋ยว ขอกดเลยรัวเลยนะ
ๆเออคลิกขวารัวๆเลยเวลานั้นปุ๊บ 99% อ่ะเฮ้ยอย่าบังดิ
เฮ้ย
อย่าบัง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 นี่มาตรงเราดิมาตรงเรามาเออนั่นแหละคลิกขวาคลิกขวาเร็วๆ คลิกรัวๆเลย
เราถูกแอดมินคลิกเมื่อกี้กำลังเข้ามาใหม่
เร็วๆดิมาคลิกดิ
เฮ้ยก็คลิกไปก่อนเลย
บ้าคลิกปุ๊บนี่ไงเข้า
ก็เดี๋ยวแลกกันใหม่ได้ใช่ปะล่ะ
มันเอาไปแล้วเห็นไหมเนี่ยโอ้
จริง
เออก็บอกให้เข้ามาโอ้อะไรวะ
ก็บอกว่าเมื่อกี้โดนแอดมินคลิก พิมพ์เยอะจัด เฮ้ยฟ้องแอดที่
ชื่อมันชื่ออะไรแล้วว่า A B ใช่ป่ะ L A B 01 โปเกมอน
นี่
L A B 01 ขโมยโปเกมอน
ฟอสซิลมันขโมยไปบอก
แอดเอ้ยทุกคนเห็นชัดเลยใช่ไหมคลิปผมเนี่ยโอเคก็
ใช่เลยครับอันนี้ไม่ได้เป็นการหลอก
อันนี้ ไม่ได้เป็นการหลอกนะคือแบบว่าผมกำลังไอ้นั้นอยู่
หรือการนะ ไม่มี รายการอันนี้เลย
แล้วเรากำลังอันนั้นอยู่แล้วอยู่ๆแม่งเข้ามาขโมยเฉยไม่รู้มันเป็นใครอ่ะ
ก็ ไม่รู้ซ้ำเลยมันเข้ามาได้ยังไง
คือแบบอยู่ๆโผล่เข้ามาในห้องอ่ะ
ผมยังรู้เลยเข้ามาได้ไง
อะไรขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะจะให้แอดเฟรมดูหน่อย
ความจริงผมไม่อยากจะ
จบแล้วจบ
ประจานนะแต่อันนี้มันผ่าน
คลิปจบคลิป
มากนะ
โอเคแล้วก็
เฮ้ย
ดูนะในตัวผมนะไม่มีโปเกมอนนะมีไอตัวนี้มันเป็นของผมมาตั้งนานแล้วนะแล้วก็เนี่ยเห็นไหมใน PC ผมก็ไม่มี ซึ่งตอนนี้ผมก็
แล้ว
ขอจบคลิป
มันก็อยู่กับมัน